นี่หรือคือว่านจอด ว่านจอดหรือว่าว่านหอมแดง บางพื้นที่เพิ่นก็จะเอิ้นว่าว่านบั่วจ้า ว่านหอมบั่วบ้านเราอะนะจ้า แต่ว่าเกิดมาเพิ่งเคยรู้จักนี่แหละ ไปเห็นในคลิปเนาะจ้า ก็เลยลองสั่งมาครึ่งโล เอามาต้มกินเบิ่งเนาะจ้า เพิ่นว่ากินแบบแก้พิษ แก้เมา วิงเวียนปวดหัว หรือว่าลำไส้เป็นกระเพาะเป็นแผลจั่งซี้นะจ้า ก็ต้มกินได้รักษาได้ เป็นบาดเป็นแผลนี่ก็เอาแปะเอาทาจ้า แมลงสัตว์กัดต่อยก็แบบว่าถอนพิษได้เนาะจ้า เพิ่นว่าเดะ อันนี้ก็บ่เคยรู้เคยเห็นจักเทื่อ ใบเพิ่นสิเป็นคือใบอันบักพร้าวน้อยนะแหมจ้า แบบว่าใบที่เขาเกิดใหม่ๆนะจ้าจ้า แล้วก็คือจั่งใบหมากเกิดใหม่นี่แหละ ประมาณนั้นเนาะจ้า ก็จะเป็นหัวสีแดงคือจั่งหอมหัวแดงนี่ล่ะจ้า แต่ว่าเมื่อกี้นี้ลองยำเบิ่งแล้วรสเป็นแบบขมขมออกเผ็ดเผ็ดจ้า ก็บ่รู้เนาะจ้า อยากเอาแบบว่าอยากสั่งมาให้แม่กินอยู่แม่เพิ่งผ่าอั่นตัดอันนิ่วมา นิ่วในถุงน้ำดีมา เพิ่นว่าอันนั้นอันนี้ก็ดีเนาะจ้า ก็สิลองกินเบิ่งแล้วก็ก็จะต้มให้พ่อลุงกินด้วยเนาะ เพราะว่าพ่อลุงก็เพิ่งผ่าตัดไหปลาร้ามาเหมือนกัน แบบว่าฟกช้ำทั้งนอกทั้งในแบบว่าแม่ลูกอ่อนอยู่กรรมจั่งซี้กินได้เนาะจ้าเพิ่นว่า ก็สรรพคุณหลากหลายจ้า ผู้ใดอั่นอยากรู้ก็ไปพิมพ์อ่านเบิ่งในแพลตฟอร์มต่างต่างเด้อจ้า แบบมันเพิ่นก็มีอยู่ พิมพ์ไปว่าว่านจอดหรือว่าว่านหอมแดงก็ขึ้นให้เบิ่งเลยจ้า อันนี้ก็ก็สิลองเบิ่งล่ะจ้า ก็บ่รู้ว่าสิอันนี้ได้เนาะ เพราะว่าอิ๋วน่ะแบบเป็นกระเพาะมาหลายปีแล้ว แล้วก็แบบมักวินหัวปวดหัวอยู่ตลอดหั้นนะจ้า ก็จะลองเบิ่งเนาะ <coughs> ก็แพงเติบอยู่เดะนี่ครึ่งโลสองร้อยแพง แต่ถ้ามันดีก็คุ้มเนาะ ถ้าเพิ่นดีอีหลีน่ะนะจ้า ลองกินเบิ่งก่อน ถ้าดีก็อยากสั่งไปให้แม่อยู่ ต้มต้มกินแล้วก็เอาไปให้เพิ่นปลูกไว้เนาะ เดี๋ยวจะเอากินเจ้าของลองเบิ่งก่อนเนาะจ้า ทดลองก่อน คันดีบ่ดีก็ก็ให้มันเกิดกับข้อยก่อนเนาะ อันใดก็ได้ นี่แหละ ใบเพิ่นก็คือสิแบบคือใบมะพร้าวเกิดใหม่นะจ้ะ บ่แม่นว่าใบบักพร้าวใหญ่ยาวยาวนั่นเดะ เป็นใบเหมือนแบบเพิ่งแตกหน่อออกมาน่ะนะ ประมาณนั้น <coughs> เสียงข้อยกะเป็นหวัดพี่น้องเอ้ย กินยาไปกะไคแหน่ คันเบิดฤทธิ์ยาแล้วก็มาอีก จักเป็นจั่งใด ก็จะลองต้มกินดูเนาะจ้ะ แล้วก็สิเอาปลูกใส่อันกระถางลองเบิ่งว่าเพิ่นสิขึ้นบ่ คันบ่ขึ้นก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ เพราะว่าอันกระถางในห้องอิ๋วแบบหลังห้องอิ๋วมันบ่ถูกแดด แดดบ่เข้าบ่ถึงแหมจ้ะ อืม ลองดูเนาะ เผื่อแบบดีก็สิแบบก็สิได้สั่งมารักสงรักษากันต่อไปจ้า ก็ภาวนาขอให้ดีนั่นล่ะ